วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เทศบาลตำบลห้วยชินสีห์ร่วมกับวัดห้วยชินสีห์ขอเชิญร่วมสืบสารงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ วัดห้วยชินสีห์ ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี กิจกรรมภายในงานเวลา 19 นาฬิกาชมการแสดงจากนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลห้วยชินสีห์โรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรีการแสดงรำวงวันลอยกระทงชมการแสดงจากนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดเทศบาลตำบลห้วยชินสีห์โรงเรียนวัดใหญ่อ่างทองการแสดงรำวงวันลอยกระทงชมการแสดงจากนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลเมืองราชบุรีการแสดงรำลอยกระทงสุขใจและยิ่งใหญ่อลังการกับพิธีเปิดงาน ประธานในพิธีกล่าวนำอธิษฐานกระทงนำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลคณะกรรมการจัดงานส่วนราชการต่างๆแขกผู้มีเกียรติและประชาชนร่วมลอยกระทงพร้อมกันและสนุกสนานกับการแสดงดนตรีรำวงย้อนยุค
บ้านน้องอยู่ฝั่งละคะนอนบ้านพี่อยู่ฝั่งละคะนีอะหัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันละเห็นกันละทุกทีคือมาสิขามคลองมารักกันรักกัน
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่กองการศึกษาเทศบาลตำบลห้วยชินสีห์โทร 032-322-199 ต่อ 128 อย่าลืมวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2567 นี้ร่วมสืบสารงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัดห้วยชินสีห์ ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี จัดงานโดยเทศบาลตำบลห้วยชินสีห์และวัดห้วยชินสีห์
ประเพณีเก่าโบราณช่วยกันสืบสานอย่าทิ้ง วัฒนธรรมงามยิ่ง ประเพณีลอยกระทง